สบายดี สบายดีพี่น้อง คือเก่า
สบายดีพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า
มื้อนี้ออกไปหว่านข้าวอยู่หน้าโคกมื้อนี้เนาะ
สบายดีลูกสบายดีสบายดีกล้องเอาไว้สบายดีกล้องเอาไว้ เมื่อลงลงเมื่อลง
<laughs> ทุยาทุยา
ทูยาก่อนลูกทูยา
ทุยาไว้ทุยา
ทูยาทูยา
ทุยา
ทูยา ทูยา
<laughs> อารมณ์บ่อารมณ์บ่ดีแล้วก็บ่เฮ็ด
ทูยาไว้ ทูยาหน่อยแม่
<laughs>
ทูยากล้องไว้
เอ
เออ
อทุยา
ไปนะสิไปบาย
ออกหน้าโคกมื้อนี้
บายไว้ บายแม่บายกล้อง
ออกหน้าโคกไปหว่านข้าว
ลงมา
แต่ว่าบรรยากาศคือแบบว่าครึ้มแห้งเนาะพี่น้อง
ลงไปดิพี่น้อง
ครึ้มครึ้ม ครึ้มแห้งมื้อนี้ เตรียมคาดเตรียมไทยเรียบร้อย
เสียงเราคือเสียงบักจักรลา
เออเอาตีนโหลด เอาตีนโหลดไปอันน่ะ
ไอ้ไม่มาแล้วรถเราซิ่งแห้งได้รถไอ้ไม่นะ รถไอ้ไม่เราซิ่งแห้ง เดี๋ยว เออให้ซื้อรถจักรใหม่เลย
ครึ้มคักเนาะมื้อนี้ บดคักอะไรย่านแต่ฝนตก เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ออกพี่น้องยังบ่ได้กินเฮ็ด ได้กินแต่เฮ็ดบด
เอาคนขี้ดื้อไปน้ำนะ เอาคนขี้ดื้อไปน้ำนี่
ไปปวดเพิ่น
บ่ได้เห็นยังดอก
ไอ้มันก็ไปอยู่ข้างในดอก อ่า
ลงทำไม ลงทำไม ฮ่า มึงสิมาหว่านเข่าได้นี่เด้ยิ้มยิ้ม ฮ่า ฮอดแล้ว
แม่หัวมันไปทางหัวมันเห็นบ่คนขี่มันอยู่ทางคนขี่มัน มาลงมา ลงมา
เว้ย
มา
เอาเอาเอาขามาลงเลย
ลงมาทำไม
อืมเขายังเบิ่งอยู่
เบิ่งยังในนี่ลงมาเบิ่งตารางพุ่นวะ
เจ็บแขนน้อยๆนี่แหละเมื่อวาน น้องรถไถนี่แหละวาน
มีนะ
เจ็บแขนน้อย
โอ้ยลืมเอาหมวก
พอ
อ๋อ มันทะเลาะแผลบจัง
เออบอกจะจะบอกฮะพอเลย
ไปช่องสามรอบกับป้าเลยแล้ว
พอ ไป
เปลี่ยนชุด ลงต้มบัด
เลย
ไว้ไว้เดี๋ยวเฮานะฮะ
เอาไว้เอาบ่ เอาไว้ในกระทงไหน
กอดไว้เด้อ
ทอดไว้เด้อเด้อ
ถึกแล้ว บ่เคยฝึก
เออเออตก วงวงกลม
มันเท่าแล้วมีแต่แนวเป็น แต่กระบี้แตก หวานเลยพี่น้อง หวานแล้วก็ คาดคาดน้ำหลัง <laughs> รุ่นนี้เห็ด
ไป ไปหวานข้าวนั้นไม่ใหญ่ไว้
หวานแล้วคาดน้ำหลัง
ไปหวานข้าวนั้นไม่ใหญ่
หวานคือกล้าจังได้เข่าลายบ่ <laughs> ไปพี่น้องหวานเข่าก่อนมัน
บอกว่าไปหามันทำไม
โอ้ หลานก็ได้ โซ่ ลงมาแล้วให้อุ้มแล้ว
ว่าน้ำมันสิบอ
มันแดดนะ
ของมันยังอยู่แล้วบานค่ะ
เอาขึ้นมาจิ้น บางคนเขามีเครื่องพ่นเอาเนาะ เขาก็พ่นเอามีเครื่อง เครื่องจักรใหญ่เลยพองใส่เข้าไป คือชาวบิว ก็มีเครื่องพ่นเอา ว่านอายุเขามีเครื่องพ่นเอา สบาย แต่ว่าก็บ่แพง มีเงินคือเจ้าไปกินดอก แต่ผู้มีเงินเขาก็ซื้อเอาเครื่องหยอด แต่ถ้าช่างกับพ่อซ้ำนี่ เฮ้
พี่น้องมันเกิดอะไร
เห็ดไปเวทมนต์ส่ง ดินสิบ่ทมมันแน่นสิบ้าน
เนี่ย เห็ดหน้ากระทันหัน
หว่านแล้วแล้วก็ให้เบาเป่าไข่อันคาดพี่น้องคาดถมมันนี่ มันสิออกมาเป็นอะไรเดี๋ยวทาเบิ่งบัดผู้แหละบัดมันออกพี่น้อง มันดำบ่ได้ก็สิหว่านเอาฮะแถวนี้ฮะมัน บ่แม่นมันดำบ่ได้มันไถบ่ได้ ดินมันหล่มอลีอลอเนาะแบบเขา จกก็แบบว่าเขาดุดนะมันสูงอลีอลอนี่ค่ะแบบเขาดุดลงเลิกโพด มันมีแต่ดินดากดินเหนียวมันล่มคันว่ามีน้ำหั้นนะ คันว่ามีน้ำก็ล่มอลีอลอ มัน แห้งมันกินแห้งอลีอลอเนาะ
เดี๋ยวแก้มันฮะ
ให้ที่สองก็แล้วแหล้วพี่น้อง เข้าสู่ให้ตัวที่สาม ตายบ่กินมึงสิฮ้อนอยู่ดอก เข้าสู่ให้ตัวที่สามตอนนี้แบตสิเบิดเลยพี่น้อง แบตข่อยสิเบิดแล้ว ฮึ
เร่งจำแล้ว
ยานเร่งขึ้นก็ยังไม่อยากขึ้น
เพ่งบ่ได้แล้วมันจำแล้ว
นั่นน่ะ
น่าจินจักบ่ได้
ให้ตัวที่สามมานี่ ที่สามที่สี่อะไรเมื่อนี้ให้มันแล้วมื่อนี้ ขนั้นสิแล้วพี่น้อง แบตกะสิเบิดแล้วกะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ออกมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะมาหว่านข้าวพี่น้อง ตัวนี้ก็หว่านแล้วเรียบร้อยแล้ว เป่าจินคาดเรียบร้อยเนาะ
เออ เบิดแล้ว ไปชื่อๆดอก
<coughs> เพิ่นไถแล้วนี่ก็ สิได้หว่าน ใครดอกให้ต้นนี่มันยังน้อยกว่านี่ซองให้แหละใหญ่เนี่ยใครน้อยหนึ่งเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ นี่ก็ออกมาหว่านข้าวหว่านน้ำคือเก่าเฮ็ดเวียกคือเก่าหั่นแหละ ตามภาษาคน ชาวไร่ชาวนาเนาะ บ่เฮ็ดฮอดยามมันก็เฮ็ด บ่แม่นยามมันก็อยู่ ไป